<laughs>
เลิศค่ะ
วัวขายดีมึงไทย ขายหิวพัทยาซื้อขายหี
เออถูกไข่ฮีบ่นี่นะ
เออซื้อขายหี มึงเลิกถ่ายวิวเด้อ
ถ่ายถ่ายถ่าย
งามมือแรงพี่น้องออกพรรษาแม่นบอกออกพรรษาเนาะ
ออก
ออกพรรษาเด้อพี่น้องแคมคลองเด้อตอนนี้เด้ออยู่แคมคลอง วิวก็สวยงามอาหารการกินก็มีเพียบโซนอาหารก็เต็มเปรียบอาหารกระแซ่เพื่ออาหารบ้านเฮาเด้ออาหารลาวลาวได้แซ่บพี่น้องเสื้อผ้าพร้อมมีเบิดนี่
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ตอนนี้อยู่ริมโขงเด้อ
คิดฮอดผัวเพิ่นตอนนี้นะเฮ้ย
มาค่ะ
บ่
บรรยากาศได้
บ๊ายบาย นักคิดฮอดผัวนางคนไหน
คุยกับบักคำงามเลยพี่ชีฮะ
เฮ้ย ขออนุญาตเว่าพื้นผัวให้พังแน่เว่าพื้นผัวให้พังแน่
ผัวบ่
เออ
หัวฮะ ทุกแขกทุกคนขึ้นไปสี่ได้เงินแล้วก็คุยกับใหญ่ หอมกับหอมสีกับคักมีความสุขทางห่างกายและจิตใจพ่อ
เออแม่นความขอบคุณค่ะ
จ้า
น้ำมาทางติ๊กตอกแล้วมาพ่ออยู่นี่
ที่บ้าน มีเงินสักที
นี่ได้นี่ดิ
มีเงินแสนนึงใส่น้ำมันเลย
พอได้โซนะมาโลด
มาลูก
โอเค หอดเมืองแล้วทุกคนมาบุญส่งเฮือในเมือง โอ้ยปวดประตูมันนี่ไล่ตำไทย บุญส่งเฮือทุกคนมานำแม่ มาหล่อบุญส่งเฮือทุกคนมาตอนแรกว่าจะไม่ได้มานะทุกคน เพราะว่ามานำคุณแม่ก็เลยพากันมา สบายดีทุกคนตรงหมองทุกบอนเด้อมาในพามาหล่อบุญส่งเฮือทุกคน มานำคุณแม่ แม่มาก็เลยลุยวินเพิ่น คุณจงเฮืออันนั้นเมืองสวรรณเขต เลาะไปเรื่อยทุกคนเบิง บรรยากาศยามมะแรงประมาณ3:30เมื่อทุกคนฮอด ออกจากบ้านเฮากะไว้อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงนี่แหละ เพื่อว่าอัน เพื่อแลนชาติว่ามีคนนั่ง มีคนนั่งทางหลังนะที่หน่อยนั่งทางหลัง ถ้าเราเบิ่งเราชมทุกคน โอ้ยนางน้ำเมาโหลดทุกคน จนขี้ฮอดจังเมา เอาไปเบิ่งบ่นะปะ คุณแม่ก็ย่างก่อน
ไอ้ดีว่า
เนี่ยไม่ได้เข้าให้ ลองเสียง
บรรยากาศทุกคน ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาทุกคนแม่มาผัดมานำเพิ่น ฮะ ปั๊บไปยัง เออ แม่จะมาบุญช่วงเฮือบ่ <laughs>
มาบุญช่วงเฮือ สบายดีมาเที่ยวบุญช่วงเฮือ
ไป
สะหวันนะเขต
ลิง มีเสียงเพลงพิลิกสิกบ่โฮ้ย แนวอยู่แนวกินอยู่ทุกคน ของซื้อของขาย แนวอยู่แนวกินทุกคน ถุงละ20,000บ่ บรรยากาศในงานทุกคนฮักก็ฮอดมือมัน
โตหนึ่ง10,000เลเดอร์เลเดอร์ส่งสองขายเล่โตหนึ่ง10,000โตหนึ่ง20,000เลเดอร์เลเดอร์ส่งยิบเล็กหน่อยขายเล่โตหนึ่ง35,000 3โต
ระวังเด็กน้อยโซดโหลดเด้อ
ขายเล่ขายเล่ส่งเล็กหน่อยขายเล่โตหนึ่ง5,000โตหนึ่ง10,000เลเดอร์เลเดอร์
โอ้ยเมื่อยเลยทุกคนมาไกลไปมาย่างหรอกไปไม่เมื่อย นั่งเมาโหลด บรรยากาศทุกคน คนก็ยังบ่หลายปานใดเด้อทุกคนปัญหาก็เปิดมื้อแรก มันบ่คึกคืนคือเก่าเนาะทุกคน แต่เก่าคือจะว่าเห็นขายนั่นเต็มถนน ยายขับถนนวังโลดเด้อ พามาเลาะเบิ่งคนทุกคน <laughs> เออ เลาะเบิ่งคนบรรยากาศขายเครื่องขายของ สุดเลยทุกคน เฮาว่ามันสิหลายเฮาเลยอยากมาหั้นนะ ก็ธรรมดา นึกแต่ว่าเห็นนั่นลงในเพจในไลน์คือจะว่าเป็นตาม่วนเป็นตาม่วนหั้นนะทุกคน ก็เลยว่ามา ก็ธรรมดาเนาะเพิ่นกำลังเปิดใหม่ทุกคน โอ้ยจังได้สอยไปใส่เด้เฮ้ย สอยคักขนาด ทุกคน เฮาไปถามซื้อสอย <laughs> เฮาว่าเส้นเท่าใด เท่าใด150,000 กีบได้อ้ายเราวะ กะนั่งก็บ่ได้ว่าหยังทุกคนเฮารับได้เบิด โอ้ยคือบ่คือคืนทุกคน เห็นในเพจอะไรคือเจ้าโอ้เป็นตาม่วนก็ดอก ไม่ใช่ละคุณแม่น้อยไว นางบ่อยากถ่ายเอาตำรวจ โอ้ยคนยังบ่หลายนะทุกคน <coughs> นั่งมาปีก่อนน่ะคนน่ะแย่ขนาด แย่แท้แย่ว่าทุกคน นั่งว่าสิได้แย่คือปีก่อนน่ะนะนั่งเลยอยากมาว่าซั่นซะอยากมาเบิ่ง อยากมาถ่ายให้เบิ่งว่าซั่นซะเนาะบรรยากาศ คือจังคือเฮาคิดบ่หั้นนะจังซั่นฮะ มากันคือว่าละมื้อแรกเขายังคนบ่หลายนะทุกคน รถก็ขับไวๆ คนย่างอีกก็ขับไวทุกคน รอเบิ่งรอชมบรรยากาศทุกคน เขายังไม่ได้รอทั้งอันนั้นทั้งน้ำทุกคนว่ายังไม่ได้ลงเบิ่งน้ำ ได้ยังนิ้ว ได้ยังนั่นนะ กินกิน ข้าวหลามทุกคน คือบ่มีข้าวเหมาเนาะเฮ้ย ไป กูนั่งละวินหัวทุกคน ถ้าเราเบิ่งเราซบนั่งก็บ่จักแนว <laughs> โอ้ยไปตำงูนเมฆจังบัดนี้นะ ไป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  ขอโทษเด้อถ่มน้ำลาย <laughs> อิ๊วฮ้อนเด้อทุกคน คือสิแซ่บเนาะอันนี้นะ กล่องเท่าใดเนาะจ้า กล่องละแสน
ย่างไปบ่ไกล
ถ้านึกว่าคนไทยขายคือจะว่าครับ <laughs> เห็นลงในเพจในไลน์นะมีร้านพี่น้องทางไทยมาแล้วจะขายหยังเนาะ ขายหยังนะ เส้นเท่าใดเนาะ 65บ่ 50บ่ได้บ่ <laughs> เดี๋ยวสิมาเบิ่งนำหลังเด้อ รอก่อน นางจะได้สอยอันสเตนเลสไปใส่อันใส่คอพวกควันมาทุกคน ได้ค่ามาสิมาเลาะเบิ่ง โอ้ยนางว่าสิคือคืนคือเฮามาคือมื้อคือก่อนๆนะ รอเบิ่งรอชมทุกคนบรรยากาศก็ยาวเติบเราไปรอมาพู้น คนยังบ่หลายปานใด ปีก่อนนางมานั่นหลายคือเฮาเว้าทุกคน
แล้วบอกเคยบายบัน นักผู้ไปตามใจลูกสู้ทนต่อไป คิดทอดแม่แทบขาดใจ น้องสำใบ ส่งแห่งใจอาย นักผู้ ผู้เส้นก็ คอยเตือน
รอเบิ่งได้อยู่ในกินทุกคน
ยามไปยามมา เป็นที่ปรึกษา
อันนี้แม่มันเป็นตากินเนาะ
ของอาย เป็นผู้ประสานน้องแทนอาย
ดินคือบ่เอาขนม
งามพอ ไป
บ่สบายดีบ่ปอน
น้องอยากทำตัวใจ ผู้งานผู้ตัวที่ว่าไว้
บ่สบายดีบ่
สบายดีนะแม่
เมินเลย กล้องเท่าไดแม่นั่นนะ กล้องเท่าไดอ้ายผิดลิขสิทธิ์ลืม
มีแต่หาจะได้ไปเปลี่ยน
ใบละ40 บาททุกคน40 บาท
ไปหนึ่ง10,000เลย
10,000 ปลาย่างย่าง แนวซื้อแนวขายทุกคนพาเบิ่งพาชม เฮาก็ลืมฮอดเว้าได้เลาะไปเลาะมาก็ได้ เราเบิ่งตลาดอันบ่แม่นตลาดเฮ้อ อันเขาเจ้าอัน เฮ็ดงานบุญส่งเรืออยู่ตลาดอันอยู่สะหวันนะเขตทุกคนเมืองสะหวันนะเขต คือ พุ่นน่ะ ทางลงอันเบิ่งส่งเรือเฮาบ่ได้ลงทุกคนยังเลาะก่อน แค่นี้เป็นตาแซ่บทุกคน ตาแซ่บตัวนัวแถวนี้นะ เอาข้อคำเครือคือเปิด นี่เป็นอยู่แนวกินทุกคนเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ บรรยากาศทุกคนอยู่ในงาน อันที่เป็นไข่ปิ้งไก่ฮักกะเย็นทุกคนอู้ นาตาลีบ่ได้ซื้อหยังทุกคนเพราะเฮาอัน เฮาท้องบ่ดีเฮาบ่อยากกินหั้นนะ หน่วยเท่าใดเฮ้ยหมอ
16,000
ได้แต่เพิ่นซื้อไข่
เช้าด้วยกัน อันนี้แหละเป็นลูก
ปิ้งไก่ใหญ่
สิลงไปพากันไปหล่ออยู่นี่นะ
ไป ไก่
ไก่เด้อ
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ <laughs> จะปิ้งไก่ใหญ่ทุกคน ทุกคน บรรยากาศ เฮือช่วงเว็นเด้อทุกคน เพราะว่ามันนั่น เขายังบ่ได้แข่ง ลมๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เบิ่งที่ชมที่ผ่าน มาเบิ่งมาชม <laughs> มาแต่ทางปากนะ เว้าทางตานะแนมเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีจนจบ พามาเลาะอันงานบุญช่วงเฮืออันเมืองสะหวันนะเขตทุกคน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ ลากองแรกมาถ่ายนำหลังทุกคน พากันปบฝน บรรยากาศทุกคน กะบัดมืดทุกคนบัดนี้นะ ฝนกะสิตกทุกคน อันน่ะเมืองหมู่ ว้าย ทูบ <laughs> ลาดตื่น ลาดตื่น โค้งเอาก็ได้ ตลอดน้ำ
โดย โดย แนวใดเนาะ
นำหาอยู่ <laughs> นำหาคนงาม
โอ้ แท้นะดำนะ เพราะว่าแสงแดดหลาย
เออ คนงามทุกคน
ผิวมันคือใส มันคืองามแน่
แม่น